ตรงต่อเวลา
แล้วแต่เอ็ก
สวัสดีนะครับพบกับรายการแล้วแต่ X นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ท่ามกลางธรรมชาตินะของ บึงกระจับนะครับอำเภอพนมสารคามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็คือวันนี้ก็นะครับเป็นคอนเทนต์มาตัดต้นมาตัดกิ่งมะพร้าวเพื่อจะไปทำฐานในการเข้าค่ายลูกเสือสำหรับวัน พรุ่งนี้นะครับ เราเอาจากกิ่งมะพร้าวนะครับ แต่ว่าเราอาจจะมีแถมลูกไปด้วยนะครับ แต่ว่าลูก ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยนะเนี่ย นี่นะครับ ก้านมะพร้าวนะครับ นี่นะครับคุณครูเอนะครับ พาครูเอมาเที่ยวรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทท่ามกลางธรรมชาตินะครับสวนมะพร้าวนะครับ โอ้สวยมากเลยครูเอ นี่ยังครูติตีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับไปเอามะพร้าวครูเอ นี่ตางมะพร้าว จะไปเอาตะไลมะพร้าว นะครับ เราเห็นลูกมะพร้าวแล้วนะครับก็บอกว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เผื่อจะได้กินน้ำมะพร้าวน้ำหอมไม่แน่ใจว่ามัน โอเคหรือเปล่า อันนี้คือกระเหย่าหรือยังไงครับ นี่ เรียบร้อยมะพร้าวน้ำหอมนะครับ จากคุณครูโอ๊ตนะครับ สวัสดีนะครับพบกับรายการแล้วแต่ X นะครับ วันนี้ก็ เรามาเป็นกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือกันนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับอันนี้เป็นการด่านการเข้าซุ้มนะครับ เราต้องพรางตัวก่อนสำหรับลูกเสือนะครับไปเข้าไปเลย นะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ การเข้าค่ายลูกเสือนะครับ ต้องพรางตัวก่อนนะครับ ไปเชิญเลยไปเข้าไปเลย นี่นะครับ การพรางตัวนะครับ ลูกเสือต้องพรางตัวก่อนนะครับอย่าให้ใครจำได้นะครับ ว่าเป็นใครนะครับ เราต้องพรางตัวกันก่อนนะครับทุกคนนี่นะครับ
อ้าปากกว้างๆคุณเมก
นะครับ
ไป
นะครับตอนนี้ก็เข้าซุ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วซุ้มเสือของเรานะครับสำหรับ ลูกเสือนะครับแล้วก็จะไปเดินตามไกลกันนะครับผม เดินตามไกลของหมู่นกแก้วนะครับมานำทีมโดยลูกเสือกันนะครับผม นะครับ
เชิญค่ะ วันนี้มีน้ำแข็งใสอร่อยอร่อยหวานหวานเด็กๆทุกคนเชิญนะคะ ร้อนๆกลับมากินน้ำแข็งใสนะจ๊ะ
สำหรับคลื่นภาคเช้าเป็นการเดินทางไกลก็เสร็จสิ้นลงเลยนะครับสำหรับภาคบ่ายก็จะเป็นการผจญภัยการเข้าฐานนะครับความสนุกสนานจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะครับ จะมีการเขาเรียกอะไรนะสนุกสนานอย่างมากแล้วก็ชุดจะเละมากครับทุกคนก็ลองติดตามชมกันได้เลยนะครับก็
เปิดตูดเลยอ่ะ พี่มิกเปิดสุดเลยอ่ะ
ช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนชุดนะครับ ต้องใช้ชุดลำลองนะครับในการที่จะเข้าฐาน เพราะว่ามันต้องมีเละมีความสนุกสนานเกิดขึ้นนะครับ มีทั้งหมด5ฐาน มีสกีบก มีสะพานเชือก มีลอดต่ำ มีกู้ระเบิด แล้วก็มี ลอดตั้มเสือนะครับ ซ้าย ฐานนี้มีชื่อว่าฐานอะไรลูก
ชื่อว่าถ่าย
ลอดอะไรครับ
ลอ
ลอด ลอดอะไรครับ
ลอดต่ำ
ลอดต่ำ
วิธีการเล่นเล่นยังไงครับสำหรับฐานนี้
คานแล้วลอดไปครับ
คลานใช้อะไรคลานใช้ขากับแขนคลานไป เพื่อไปถึงอะไรครับ
ไปถึง เป้าหมาย
เออ
เนี่ยอะไรเนี่ย ไปแล้ว นี่ไง โอ้ยมันหนักกางเกง มันหนักกางเกง
โอ้ย สนุกไหมครับสำหรับฐานนี้
สนุกมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างฐานนี้ฐานไหนดีที่สุดครับสำหรับ
ฐานนี้ค่ะชอบมากค่ะ
4ฐาน ชอบตรงไหนครับสำหรับฐานนี้
อ๋อชอบตรงที่โคนค่ะ
ชอบที่โกนใช่ไหมที่โกนเต็มโอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับฐานนี้ สนุกมากฐานไหนสนุกสุดครับทั้งหมดมีกี่ฐานครบหรือยังเอ่ย
ฐานนี้ ครบแล้ว
5ฐานใช่ไหมฐานนี้สนุกสุดเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเราได้ลุย
เพราะว่าได้เละ เลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวล้างหน้าก่อน ถูกมากครับ
ความสนุกสนานของเด็กๆนะครับดูจากชุดก็ เห็นสภาพของเด็กๆแล้วนะครับ สนุกกันมากๆเลยนะครับ และนี่นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับภารกิจการอะไรครับ การ ผจญไฟของสำหรับปักบ่านะครับ ของลูกเสือเนตรนารีนะครับสำหรับโรงเรียนวัดหนองแหนนะครับนี่คือสภาพของเด็กๆนะครับ จากการที่ได้เข้ามาผจญไฟนะครับ ผจญไฟกันนะครับ ก็ สนุกสนานกันนะครับบ๊ายบาย